สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปสอนงาน อี พี ที่หกแล้วนะคะสำหรับคลิปสอนงาน อี พี ที่หนึ่งถึง อี พี ที่ห้านะคะพี่ฝนได้ให้ข้อมูลความรู้ที่เป็นพื้นฐานสำคัญนะคะแล้วก็ทุกคนเนี่ยที่เป็นสมาชิกศรีกรุงนะคะมีสิทธิ์ที่จะเข้าใช้งานนะคะก็คือเว็บไซต์ของบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะรวมถึงเว็บไซต์ฟรีของทีมงานของเราที่แจกให้กับทุกคนที่เป็นทีมงานนะคะได้มีเว็บไซต์ฟรีๆกันไปใช้งานนะคะไม่ต้องไปตั้งเว็บไซต์หรือว่าไม่ต้องไป เขาเรียกว่าซื้อเว็บไซต์ใหม่นะคะเรามีเว็บไซต์สำเร็จรูปของทีมงานให้นะคะซึ่ง เว็บไซต์ของศรีกรุงที่ฝนให้ข้อมูลไปใน อี พี ที่หนึ่งและ อี พี ที่สองนะคะเป็น ช่องทางการเรียนรู้งานเป็นเครื่องมือหนึ่งที่บริษัทนะคะจัดทำไว้ให้และลงเมนูต่างๆไว้ให้หน้าเว็บไซต์นะคะถ้าใครได้เรียนรู้งานจากพี่ฝนแล้วนะคะเชื่อว่าคุณจะเข้าไปใช้งาน เมนูต่างๆในเว็บไซต์ศรีกรุงนะคะได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นและเชื่อว่าคุณจะรู้จักบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์เรามากขึ้นด้วยนะคะ ส่วน อี พี ที่ห้านะคะพี่ฝนได้ให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับประกันภัยรถยนต์ภาคบังคับหรือที่เรียกว่าพรบนั่นเองนะคะส่วน อี พี นี้ อี พี ที่หกค่ะเรามาต่อเนื่องกันกับประกันภัยภาคสมัครใจนะคะซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องรู้นะคะในนามของนายหน้าประกันวินาศภัยนั่นเองนะคะเรามาเริ่มเรียนรู้งานกันเลยนะคะ ประกันภัยรถยนต์นะคะแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะคะก็คือหนึ่งประกันภัย ภาคบังคับหรือที่เรียกว่าพรบนะคะที่พี่ฝนสอนงานไปใน อี พี ที่ห้านะคะใครยังไม่ได้ดูให้ไปย้อนดูนะคะแล้วก็มาต่อใน อี พี ที่หก อี พี นี้นะคะ ประกันภัยแบ่งออกเป็นสอง สองประเภทใหญ่ๆแบบนี้ก็คือประกันภัยภาคบังคับและประกันภัยภาคสมัครใจพี่ฝนอธิบายคร่าวๆให้เข้าใจง่ายๆนะคะประกันภัยภาคบังคับคือพรบนั่นเองนะคะพระพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะคะพรบคุ้มครองคนไม่คุ้มครองรถไม่เคลมรถใดๆทั้งสิ้นนะคะทุกคนทำความเข้าใจง่ายๆนะคะคุ้มครองอะไรบ้างคุ้มครองชีวิตก็คือเสียชีวิตคุ้มครองร่างกายก็คือสูญเสียอวัยวะต่างๆของร่างกายคุ้มครองอนามัยก็คือเรื่องของการรักษาพยาบาลนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นพรบหนึ่งฉบับมีความคุ้มครองมากถึง ห้าแสนสี่พัน บาทใครอยากรู้ ห้าแสนสี่พัน บาทจ่ายแบบไหนยังไงบ้างไปย้อนดู อี พี ที่ห้านะคะอ่านะคะ อี พี นี้นะคะเราจะมาเจาะกันในเรื่องประกันภัยภาคสมัครใจก็คือประเภทที่สองนะคะหรือที่เรียกกันว่าประกันภัยชั้นหนึ่ง สอง สาม สองบวก สามบวกนั่นเองนะคะประกันภัยภาคสมัครใจก็หมายถึงพูดง่ายๆเลยคือกฎหมายไม่ได้บังคับให้เจ้าของรถทุกคันต้องซื้อนะคะขึ้นอยู่กับความสมัครใจของเจ้าของรถเลยว่าคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อประกันให้กับรถคุณ และคุณจะซื้อประเภทไหนก็ได้นะคะซึ่งเราในนามของนายหน้าวินาศภัยก็คือเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของการซื้อประกันภัยรถยนต์ตรงนี้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเจาะข้อมูลความรู้เกี่ยวกับประกันภัยภาคสมัครใจตรงนี้เลยนะคะ ประกันภัยภาคสมัครใจนะคะ ต่อไปทุกคนจะได้ยินคำว่าประกันภัยภาคสมัครใจ หรือประกันภัยภาคบังคับนะคะ ทุกคนจะได้ยินคำเหล่านี้อยู่บ่อยๆนะคะ ถ้าเราอยู่ในแวดวงของธุรกิจประกันภัยรถยนต์นะคะ ให้เราจำนะคะแม่นๆเลยว่าประกันภัยภาคบังคับก็คือพรบนั่นเองนะคะ ส่วนประกันภัยภาคสมัครใจนะคะ ก็คือประกันภัยกลุ่มนี้ค่ะนะคะ ประกันภัยรถยนต์ประเภทหนึ่ง ประกันภัยรถยนต์ประเภทสอง ประกันภัยรถยนต์ประเภทสาม ประกันภัยรถยนต์ประเภทสี่และประกันภัยรถยนต์ประเภทห้านะคะ คำว่าประเภทห้าอาจจะไม่ค่อยได้ยิน แต่อาจจะเคยได้ยินคำว่าสองบวกสามบวกตรงนี้บ่อยเลยใช่ไหมคะ ให้ทุกคนทำความเข้าใจว่าสองบวกสามบวก คือประกันภัยประเภทห้านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความคุ้มครองแต่ละประเภทนะคะ มีอะไรยังไงบ้างแตกต่างกันยังไงนะคะ มาดูประกันภัยประเภทหนึ่งค่ะนะคะ ประกันภัยประเภทหนึ่งเป็นประกันภัยที่ให้ความคุ้มครองมากที่สุดนะคะ คือคุ้มครองครอบคลุมหมดเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือมีราคาที่สูงที่สุดกว่าประกันภัยทุกประเภทนั่นเองนะคะ เนื่องจากว่าความคุ้มครองเขาครอบคลุมทุกทุกรายการนั่นเองนะคะ มาดูกันว่าความคุ้มครองนะคะ คุ้มครองอะไรบ้างนะคะ ก็คือหนึ่ง คุ้มครองความรับผิดชอบต่อชีวิตร่างกายและอนามัยของบุคคลภายนอกนะคะ พี่ฝนจะขีดเส้นใต้คำว่าบุคคลภายนอก เดี๋ยวจะไปขยายความให้ฟังใน สไลด์ต่อๆไปนะคะ เนื่องจากมีความสำคัญมากกับคำว่าบุคคลภายนอกนะคะ อ่ะ คุ้มครองความรับผิดต่อชีวิตร่างกายและอนามัยของบุคคลภายนอก รวมถึงผู้โดยสารในรถยนต์คันเอาประกันนะคะ สอง คุ้มครองความรับผิดต่อทรัพย์สินของบุคคลภายนอก เห็นไหมคะ บุคคลภายนอกอีกแล้วนะคะ สาม คือคุ้มครองความเสียหายต่อตัวรถนะคะ อันนี้คือตัวรถผู้เอาประกันนะคะ สี่ คุ้มครองการสูญหายและไฟไหม้นะคะ ถ้าดูตามชาร์ตด้านล่างนี้จะจำจำง่ายนะคะ ก็คือมีสี่หมวดความคุ้มครองนะคะ ก็คือคุ้มครองการบาดเจ็บ การเสียชีวิตนะคะ ของบุคคลภายนอก คุ้มครองทรัพย์สินบุคคลภายนอก คุ้มครองความเสียหายต่อตัวรถผู้เอาประกันนะคะ แล้วก็สูญหายไฟไหม้นะคะ จะมีสี่หมวดแบบนี้นะคะ ทุกประเภทเลย เพียงแต่ว่าชั้นหนึ่งคุ้มครองทุกรายการ เห็นไหมคะ คุ้มครองทั้งสี่ช่องเลยนะคะ อันนี้คือความคุ้มครองของประกันภัยประเภทหนึ่งนะคะ หมายเหตุด้านล่างค่ะ มีคนสอบถามเข้ามาอยู่เป็นประจำนะคะ ว่าประกันชั้นหนึ่งมีคุ้มครองน้ำท่วมให้ไหมนะคะ ตอบให้เลยนะคะ ในสไลด์นี้เพื่อให้ทุกคนทำความเข้าใจตรงกัน ประกันภัยชั้นหนึ่งมีความคุ้มครองในเรื่องของน้ำท่วมอยู่ในทุนประกันแล้วนะคะ อาจจะไม่ได้มีอยู่ในช่องแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันมีอยู่ในทุนประกันนะคะ มีเฉพาะประกันภัยชั้นหนึ่งที่มีอยู่ในทุนประกันโดยอัตโนมัติส่วนประกันภัยประเภทอื่นนะคะ อาจจะเป็นสองบวกสามบวก ประกันประกันภัยประเภทกลุ่มนั้นนะคะ จะเป็นบางแพ็กเกจเท่านั้นที่มีคุ้มครองน้ำท่วม ซึ่งบางแพ็กเกจเขาจะเขียนแล้วก็ระบุออกมาเลยว่าคุ้มครองน้ำท่วมนะคะ อันนั้นคือจะมีความคุ้มครองน้ำท่วม แต่ถ้าไม่มี อ่าในเรื่องของความคุ้มครองน้ำท่วมอยู่ในประเภทอื่นที่เป็นสองบวกสามบวกหรือชั้นอื่นนะคะ แสดงว่าเขาไม่คุ้มครองนะคะ มีเฉพาะชั้นหนึ่งเท่านั้นนะคะ ที่มีความคุ้มครองในเรื่องของน้ำท่วม ถึงแม้ไม่เขียนให้คุณเห็นนะคะ ก็จะมีความคุ้มครองน้ำท่วมอยู่ในทุนประกันอยู่แล้วนะคะ มาดูประเภทที่สองค่ะ ประกันภัยประเภทที่สองเป็นประกันภัยที่ให้ความคุ้มครองใกล้เคียงกับประเภทหนึ่งมากที่สุด แตกต่างเพียงอย่างเดียวนะคะ ก็คือช่องกากบาทเห็นไหมคะ เขาไม่คุ้มครองรถผู้เอาประกันค่ะนะคะ คุ้มครองชีวิตอนามัยบุคคลภายนอก คุ้มครองทรัพย์สินบุคคลภายนอกนะคะ คุ้มครองสูญหายไฟไหม้ แต่ไม่คุ้มครองรถคันเอาประกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ใครซื้อชั้นสองไว้เกิดชนกันไม่คุ้มครองรถรถผู้เอาประกันนะคะ ก็คือรถเรานะคะ ถ้าเราซื้อก็ไม่คุ้มครองรถเรา คุ้มครองแต่คู่กรณี เห็นไหมคะ คุ้มครองแต่คู่กรณีนะคะ อันนี้คือประกันภัยประเภทที่สองนะคะ มาดูประเภทที่สามค่ะนะคะ ประเภทที่สามเห็นไหมคะ ถูกกากบาทออกไปสองช่องนะคะ คือไม่คุ้มครองรถผู้เอาประกัน และไม่มีคุ้มครองสูญหายไฟไหม้นะคะ ส่วนคุ้มครองชีวิตอนามัยของบุคคลภายนอก ทรัพย์สินบุคคลภายนอก อันนี้คุ้มครองให้นะคะ อันนี้คือความคุ้มครองประเภทที่สามนะคะ ซึ่งราคาประกันจะถูกมากนะคะ ในศรีกรุงเราเนี่ยมีประเภทสามราคาถูกที่สุดอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย หรือ หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเอาไปเสนอขายได้สำหรับใครที่เป็นรถที่รถเก่าแล้วนะคะ ซื้อประกันไว้เพื่อเอาไว้คุ้มครองคู่กรณีอย่างเดียว สามารถซื้อชั้นสามได้นะคะ เพราะไม่มีคุ้มครองรถของผู้เอาประกันนั่นเองนะคะ มาดูประเภทที่สี่ค่ะนะคะ ประเภทที่สี่นะคะ เป็นประกันภัยที่ไม่ได้มีบริษัทไหนทำแพ็กเกจออกมาขายแล้วนะคะ เท่าเท่าที่พี่ฝนทำงานตรงนี้มาไม่เคยขายประกันชั้นสี่นะคะ แต่เขามีแค่นั้นเอง เขามีตัวตนอ่ะ เออ แต่ว่ามันไม่มีบริษัททำแพ็กเกจมาขาย เนื่องจากว่าความคุ้มครองมันแทบไม่มีความคุ้มครองนึกออกปะมันมีแค่หมวดเดียวเห็นไหมคะ คุ้มครองทรัพย์สินอย่างเดียว ทรัพย์สินบุคคลภายนอกอย่างเดียวนะคะ ไม่คุ้มครองชีวิตอนามัยนะคะ ไม่คุ้มครองตัวรถผู้เอาประกัน ไม่คุ้มครองสูญหายไฟไหม้นะคะ คุ้มครองเพียงแค่ทรัพย์สินบุคคลภายนอกอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยประกันประเภทสี่แทบจะแบบ ไม่ไม่มีอะค่ะ แทบจะไม่มีบริษัทไหนทำแพ็กเกจออกมาขายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราแค่จำไว้นะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ขายอยู่แล้วนะคะ มาดูประเภทที่ห้าอ่าประเภทนี้เป็นประเภทฮอตฮิตนะคะ ขายดีมากนะคะ เนื่องจากว่าประเภทที่ห้าความคุ้มครองของเขาอะค่ะ จะ ใกล้เคียงกับชั้นหนึ่งมากที่สุด ต่างกันนิดเดียวนะคะ ต่างกันนิดเดียวนะคะ มาดูนะคะ ประเภทที่ห้าแยกออกเป็นสองบวกกับสามบวก หรือสองพัดสามพัด สองบวกสาม สองบวกสองพัดคำเดียวกันนะคะทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปได้ยินบางแพ็กเกจก็อาจจะใช้คำว่าสองพัด บางแพ็กเกจอาจจะใช้คำว่าสองบวกนะคะ ให้รู้ว่ามันคืออันเดียวกันนะคะ มาดูค่ะ ความคุ้มครองนะคะ ที่ฝนอธิบายตามชาร์ตด้านล่างเลยนะคะ เพื่อให้ทุกคนแบบจำง่ายๆเนาะนะคะสองบวกนะคะ ประเภทสองบวกก่อนนะคะ คุ้มครองในเรื่องของการบาดเจ็บนะคะ ชีวิตอนามัยบุคคลภายนอก เห็นไหมคะ เหมือนชั้นหนึ่งเลยนะคะ คุ้มครองเรื่องของทรัพย์สินบุคคลภายนอกนะคะ เหมือนชั้นหนึ่งเลยนะคะ คุ้มครองความเสียหายของตัวรถผู้เอาประกัน เห็นไหมคะ เหมือนชั้นหนึ่งเลย แต่มีดอกจันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาขยายความตรงดอกจันกันนะคะ แล้วก็คุ้มครองเรื่องสูญหายไฟไหม้นะคะ ทุกคนสังเกตว่าสองบวกมีความคุ้มครองเต็มทุกช่องเหมือนประกันประเภทหนึ่ง เพียงแต่ว่ามันมีดอกจันตรงนี้นะคะ ดอกจันในเรื่องของรถผู้เอาประกันนั่นเอง ดอกจันตรงนี้เขาให้ความจำกัดความว่า อ่า ประเภทสองบวกและสามบวกนะคะ เหมารวมสามบวกด้วยนะคะ จะต้องมีคู่กรณีเป็นยานพาหนะทางบกเท่านั้นนะคะ อันนี้คือ กรณีที่เราซื้อสองบวกสามบวกความคุ้มครองเนี่ยเหมือนชั้นหนึ่งทุกประการ เพียงแต่ว่าถ้าวันนี้คุณขับรถชน แล้วคุณไม่มีคู่กรณี คุณไม่สามารถเคลมสองบวกได้นะคะ ความหมายตรงนี้คือสองบวกต้องมีคู่กรณีเป็นยานพาหนะทางบกเท่านั้นนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า นะคะข้อสองก็บอกว่าต้องมีคู่กรณีถ้าชนแล้วหนี หายานพาหนะหลักฐานไม่ได้ จะไม่ได้รับความคุ้มครองนะคะ กรณีที่ชนแล้วหนีแต่เรามีกล้องวงจรปิดนะคะ จับภาพได้ชัดเจนว่าเลขทะเบียนรถที่ชนแล้วหนีอ่ะคือเลขทะเบียนรถอะไร อันเนี้ยสองบวกคุ้มครองนะคะ แต่ถ้าชนแล้วหนีแล้วคุณไม่สามารถหาหลักฐานมายืนยันได้ว่าคันที่ชนหรือคู่กรณีของคุณนะคะเลขทะเบียนรถอะไร อันเนี้ยสองบวกและสามบวกจะไม่คุ้มครองนะคะ เพราะฉะนั้นดอกจันตรงนี้นะคะสำคัญ ใครที่ขายงานสองบวกสามบวกต้องอธิบายลูกค้าให้เข้าใจนะคะ คุ้มครองกรณีที่รถชนกับรถด้วยกันเท่านั้นนะคะ ส่วนประเภทสามบวกนะคะ ก็จะมีช่องกากบาททิ้งอยู่ช่องหนึ่งก็คือสามบวกไม่คุ้มครองในเรื่องของสูญหายไฟไหม้นะคะ นอกนั้นคุ้มครองเหมือนกับประกันภัยสองบวกหรือประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ ที่มีความคุ้มครองเรื่องของชีวิตอนามัยของคนภายนอกนะคะ ทรัพย์สินคนภายนอก ความเสียหายต่อตัวรถผู้เอาประกันภัยนะคะ ก็มีดอกจันก็คือคุ้มครองกรณีที่รถชนรถเท่านั้นนะคะ ส่วนสูญหายไฟไหม้ไม่คุ้มครองค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาสองบวกสามบวกเนี่ยเป็นราคาที่ เขาเรียกว่าราคาเซฟราคาประหยัดลงมา แล้วก็มีความคุ้มครองที่ครอบคลุมมากกว่าการที่จะซื้อแบบประเภทสามเฉยๆหรือประเภทสองเฉยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราขายงานลูกค้าน่ะเราก็สามารถเชียร์ให้ลูกค้ามาซื้อประเภทสองบวกและสามบวกได้นะคะสามบวกก็จะราคาถูกลงมาจากสองบวกนะคะอ่านะคะ มาดูนะคะ อันนี้คือตารางแบบว่าเปรียบเทียบให้ทุกคนเห็นชัดๆเลยนะคะ ทุกประเภทนะคะ เห็นไหมคะว่าชั้นหนึ่งคุ้มครองเต็มทุกช่องเลยนะคะ บาดเจ็บเสียชีวิตนะคะ คุ้มครองหมดเลย ทรัพย์สินบุคคลภายนอกคุ้มครองให้นะคะ ความเสียหายตัวตนรถผู้เอาประกันคุ้มครองให้นะคะ สูญหายไฟไหม้คุ้มครองให้ เห็นไหมคะ อันนี้คือประเภทที่หนึ่งนะคะ ประเภทที่สองนะคะ ความคุ้มครองหายไปช่องหนึ่งก็คือประเภทที่สองจำแม่นๆ ไม่คุ้มครองรถผู้เอาประกันค่ะนะคะ ประเภทที่สามนะคะ หายไปสองช่องค่ะทุกคนนะคะ ก็คือไม่คุ้มครองรถผู้เอาประกัน และไม่คุ้มครองสูญหายไฟไหม้นั่นเอง อันนี้คือประเภทที่สามนะคะ ประเภทที่สี่นะคะ หายไปสามช่อง คุ้มครองแค่ทรัพย์สินบุคคลภายนอกอย่างเดียว ประเภทนี้ไม่ต้องจำนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีแพ็กเกจทำมาขายนะคะ ประเภทสองบวกนะคะ สองบวกคุ้มครองเต็มทุกช่องเหมือนชั้นหนึ่งเลยเห็นไหมคะ ทุกช่องเลย เพียงแต่ว่ามีดอกจันนะคะ ดอกจันก็อย่างที่ฝนอธิบายก็คือ เขาจะเคลมให้กรณีที่รถชนรถเท่านั้น หรือชนกับยานพาหนะทางบกเท่านั้นนะคะ อันนี้คือความหมายของดอกจันนะคะ สามบวกนะคะ มีกากบาททิ้งหนึ่งช่อง สามบวกก็จะเหมือนชั้นสามตรงนี้ค่ะนะคะ เขากากบาททิ้งนะคะ ในเรื่องของ สูญหายไฟไหม้ สามบวกไม่คุ้มครองนะคะ ส่วนความคุ้มครองของรถผู้เอาประกันนะคะ ก็มีดอกจันนะคะ ก็คือคุ้มครองกรณีรถชนรถเท่านั้นนะคะ ไปขีดข่วนไปขูดไปอะไรที่ไม่มีคู่กรณี สองบวกสามบวกไม่เคลมให้นะคะ อันนี้คือความหมายนะคะ อ่ะ มาดูต่อนะคะ อันนี้พี่ฝนขยายความของคำว่าบุคคลภายนอกให้นะคะ เราจะเห็นอยู่บ่อยเห็นไหมคะ นี่บุคคลภายนอกนะคะ ทรัพย์สินบุคคลภายนอกนะคะ คำว่าบุคคลภายนอกนะคะหมายถึงอะไรนะคะ อันนี้คือคำจำกัดความของบุคคลภายนอกนะคะ มันจะมีอยู่สองหมวดก็คือ ก็คือหมวดของความคุ้มครองเรื่องของอ่าชีวิตร่างกายอนามัยนะคะ ของบุคคลภายนอกนะคะ กับอีกหมวดหนึ่งคือหมวดของทรัพย์สินบุคคลภายนอกก็คือข้อที่สองตรงนี้นะคะ ซึ่งพี่ฝนเนี่ย ให้คำจำกัดความรวมๆเพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆนะคะว่า บุคคลภายนอกเนี่ยเขา ไม่รวมถึง คู่สมรสนะคะ บิดามารดาบุตรของผู้เอาประกันภัย นะคะ เพราะฉะนั้นบุคคลภายนอกคือคนอื่นๆที่ไม่ใช่คู่สมรสบิดามารดาบุตรของผู้เอาประกันภัยนะคะ อันนี้คือความหมาย บางคนอาจจะงงว่าอะไรยังไงนะคะ สมมุติค่ะ สมมุตินะคะ สมมติว่าวันนี้ค่ะ มีรถนะคะขับไปหนึ่งคัน ในรถคันนั้นนะคะ มีคุณพ่อคุณแม่และเพื่อนคุณพ่อนะคะ นั่งไปด้วยนะคะ คุณพ่อ ไม่ใช่คุณแม่สิ คุณพ่อกับ ผู้สมรสนะคะ ก็คือคุณพ่อกับภรรยาอยู่ในรถนะคะ แล้วก็มีเพื่อนของคุณพ่อนั่งไปด้วย สมมุติว่ารถคันนี้เกิดอุบัติเหตุนะคะ ความเสียหายต่อชีวิตนะคะ หมวดนี้นะคะ หมวดนี้นะคะ หมวดที่หนึ่งนี้นะคะ ความเสียหายต่อชีวิตนะคะ เขาจะไม่คุ้มครองคุณพ่อและภรรยา แต่เขาจะคุ้มครองเพื่อนของคุณพ่อค่ะนะคะ เนื่องจากว่าคุณพ่อและภรรยา เป็นข้อยกเว้นก็คือเป็นคู่สมรสนะคะ ที่อยู่ในรถของผู้เอาประกันภัยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความคุ้มครองในเรื่องของ ชีวิตอนามัยตรงนี้คุ้มครองเฉพาะบุคคลภายนอกนะคะ บุคคลภายนอกคือบุคคลที่ไม่ใช่คู่สมรสบิดามารดาหรือบุตรหรือลูกจ้างที่อยู่ในครอบครองของคุณนะคะ เขาไม่คุ้มครองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมวดต่างๆเหล่านี้ไม่ได้หมายความว่าผู้เอาประกันภัยนะคะ ซื้อไว้แล้วสามารถเบิกได้นะคะ มันมีคำว่าบุคคลภายนอกจำกัดไว้อยู่นะคะ อย่างเช่นทรัพย์สินบุคคลภายนอก พี่ฝนยกตัวอย่างอย่างเช่นว่านะคะ วันนี้ค่ะ คุณผู้เอาประกันภัยเป็นคุณพ่อนะคะ ขับรถไปแล้วบังเอิญนะคะ ถอยเข้า ที่จอดรถที่บ้านของตัวเองนะคะ แต่บังเอิญนะคะ ไปเหยียบเป็นคันเร่งนะคะ ปรากฏว่าชนเข้าไปตรงกำแพงบ้านของตัวเองนะคะ ทำให้ทรัพย์สินของบ้านตัวเองนะคะ เสียหาย ก็เรียกบริษัทประกันภัยมาเพื่อจะเคลมนะคะ ปรากฏว่าทรัพย์สินตรงนี้เป็นทรัพย์สินของตัวคุณเองนะคะ ก็คือคุณอยู่ในหมวดของทรัพย์สินของผู้เอาประกันภัยนะคะ เขาจะไม่เคลมไม่ซ่อม รั้วกำแพงที่คุณถอยชนนะคะ เพราะมันอยู่ในหมวดของบุคคลภายนอก เขาจะเคลมให้เฉพาะ คนภายนอกนะคะ เพราะฉะนั้น บ้านเป็นบ้านคุณเองนะคะ รั้วประตูบ้านที่คุณขับชนนะคะ เป็นรั้วประตูบ้านคุณเอง เป็นทรัพย์สินของคุณเอง เขาไม่เคลมนะคะ อันนี้คือหลักเกณฑ์เงื่อนไขนะคะ ที่ระบุไว้ชัดเจนว่าบุคคลภายนอกนะคะ ตรงนี้ทุกคนต้องทำความเข้าใจนะคะ แล้วจะได้อธิบายลูกค้าได้นะคะ บางคนลูกค้าซื้อประกันภัยชั้นหนึ่งแล้วแบบถอยชนรั้วบ้านตัวเองนะคะ แล้วโวยวายว่าประกันภัยไม่เคลม ความจริงแล้วมันมีระบุอยู่ในตรงนี้แล้วนะคะ ว่าเขาไม่คุ้มครองนะคะ บุคคลภายใน บุคคลภายในนั่นหมายความว่า คู่สมรสนะคะ บิดามารดาบุตรนะคะ ของผู้เอาประกันภัยและลูกจ้างที่คุณที่คุณครอบครองหรือคุณจ้างเขาอยู่นะคะอ่ะนะ อันนี้คือความหมายนะคะ ของคำว่าบุคคลภายนอกนะคะจำแม่นๆเคลม ให้กับบุคคลที่ไม่ใช่บุคคลภายนอกนะคะ จำแม่นๆนะคะ เคลมให้เฉพาะบุคคลภายนอกนะคะ อย่างสมมติว่าไปขับรถชนอ่าไปไป ไปเที่ยวบ้านเพื่อนแล้วขับรถแล้วถอยไปชนอ่ารั้วบ้านเพื่อนพังอย่างเงี้ยค่ะ ประกันภัยซ่อมให้ในหมวดทรัพย์สินบุคคลภายนอก เพราะว่าเพื่อนเป็นบุคคลภายนอกนะคะ ไม่ได้จัดอยู่ในคู่สมรสบิดามารดาบุตรนะคะ หรือลูกจ้างนะคะ เพราะฉะนั้นประกันภัยจะเคลมให้อ่านะคะ มาดูกันต่อนะคะ อ่าอันนี้อยากให้ทุกคนทำความเข้าใจและจำแม่นๆนะคะ เพราะว่าหลายๆคนอ่ะเข้าใจว่าซื้อประกันภัยชั้นหนึ่งแล้วคุ้มครองจนแบบ หมดเวลาถึงเที่ยงคมเที่ยงคืนอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนให้ทำความเข้าใจตรงนี้นะคะ เวลาเริ่มต้นและสิ้นสุดความคุ้มครองในการเอาประกันภัยนะคะ หนึ่ง กรณีที่แจ้งขอเอาประกันภัยล่วงหน้า ให้ถือว่าบริษัทประกันภัย ให้ความคุ้มครองตั้งแต่เวลา ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง น ของวันที่เริ่มต้นระยะเวลาเอาประกันภัยนะคะ อันนี้ข้อนี้ อธิบายง่ายๆคือคุณซื้อประกันภัยล่วงหน้าก่อนที่จะ ก่อนที่ประกันภัยเดิมของคุณจะหมดอะค่ะ สมมติว่าประกันภัย จะหมดอีกสามวันข้างหน้าแล้วคุณซื้อล่วงหน้านะคะประกันภัยจะทำความคุ้มครองต่อเนื่องจากกรมธรรม์เดิมให้คุณนะคะก็คือคุ้มครองอ่าต่อจากอีกสามวันที่จะหมดนะคะสมมติว่าหมดวันที่หมดวันที่หนึ่งธันวานะคะแต่เราอะไปซื้อก่อนล่วงหน้านะคะ ความคุ้มครองในข้อหนึ่งตรงนี้ก็คือการซื้อล่วงหน้าเขาจะไปคุ้มครองให้วันที่หนึ่งธันวาที่วันที่ประกันภัยของคุณหมดอะค่ะนะคะโดยคุ้มครองเวลา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง น.นั่นเองความคุ้มครองจะเริ่มเกิดขึ้นต่อจากกรมเดิมที่คุณหมดนั่นเองนะคะ ข้อที่สองคือกรณีที่แจ้งขอเอาประกันภัยในวันเดียวกันกับวันที่เริ่มต้นระยะเวลาเอาประกันภัยให้ถือว่าเวลาที่เริ่มมีความคุ้มครองคือเวลาที่บริษัทตอบตกลงรับประกันภัยนะคะอันนี้คือกรณีที่ คุณประกันขาดมานะคะ คุณประกันเดิมขาดมาแล้วนะคะคุณมาซื้อประกันภัยสมมุติซื้อวันนี้แล้วก็คุณโอนเงินนะคะเข้าไปบริษัทประกันภัยนะคะเท่ากับว่ามีความคุ้มครองเกิดขึ้นเลยในวันที่คุณโอนเงินนะคะสมมติประกันภัยคุณขาดมาคุณซื้อวันนี้โอนเงินวันนี้ความคุ้มครองเกิดขึ้นวันนี้นะคะอันนี้คือความหมายของข้อนี้นะคะข้อที่สองนะคะข้อที่สามคือเวลาสิ้นสุดความคุ้มครองนะคะคือ สิบหกจุดสามศูนย์ น.ของวันสิ้นสุดระยะเวลาประกันภัยนะคะอันนี้สำคัญมากนะคะเพราะว่าใครหลายคนนะคะปล่อยให้ประกันขาดแล้วพอประกันขาดนะคะเลยเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น.เกิดอุบัติเหตุนะคะอย่างตัวอย่างตรงนี้นะคะพี่ฝนยกตัวอย่างให้ทุกคนเห็นภาพชัดเจนนะคะตัวอย่างเคสอย่างนี้นะคะคือประกันภัยชั้นหนึ่งหมดวันที่สิบเจ็ดนะคะเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะก็คือวันนี้วันที่ฝนทำคลิปนะคะแล้วก็ยังไม่ได้ต่อประกันเลยเท่ากับว่าประกันหมดวันที่สิบเจ็ดวันนี้นะคะ แล้ววันที่สิบเจ็ดนะคะวันนี้แหละค่ะนะคะประมาณ สี่โมงสี่สิบห้านาทีนะคะเกิดอุบัติเหตุขึ้น บอกเลยนะคะว่าประกันภัยที่คุณซื้อไว้ชั้นหนึ่งไม่คุ้มครองแล้วนะคะเนื่องจากว่าระยะเวลาสิ้นสุดของการรับประกันภัยคือเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น.ค่ะนะคะแล้วคุณไปเกิดอุบัติเหตุ สิบหกจุดสี่ห้า น.เพราะฉะนั้นประกันภัยไม่คุ้มครองแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นบางคนน่ะหลงค่ะหลงประเด็นหรือว่าไม่ได้มีความรู้ตรงนี้คิดว่าหมดสิบเจ็ดก็คือหมดสิบเจ็ดเที่ยงคืนหรือ รอรอคือแบบมีความคุ้มครองไปจนถึงเช้าวันที่สิบแปดอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่นะคะ เขาจะสิ้นสุดเวลาคุ้มครองเวลา สิบสี่จุดสามศูนย์ น.นะคะอันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจให้ลูกค้านะคะ เวลาขายงานพยายามแจ้งงานให้ลูกค้าต่อประกันล่วงหน้าดีที่สุดนะคะของเราบล็อกเราล่วงหน้าได้หนึ่งเดือนนะคะทุกคนแจ้งต่อประกันล่วงหน้าได้เลยเพื่อให้ลูกค้ามีความคุ้มครองต่อเนื่องนะคะจะได้ไม่เป็นเคสแบบนี้เนาะนะคะมาดูกันต่อค่ะนะคะ ประกันภัยภาคสมัครใจตรงนี้นะคะ จะไม่เหมือนพรบนะคะ สิ่งที่ฝนให้ข้อมูลในพรบคือเมาแล้วขับพรบก็เคลมนะคะไม่มีใบขับขี่พรบก็เคลม ขับผิดกฎจราจรพรบก็เคลมนะคะ แต่ประกันภัยภาคสมัครใจเขาไม่เคลมนะคะทุกคน ถ้าคุณผิด เงื่อนไขนะคะ ซึ่งหลักๆพี่ฝนเอามาให้ดังนี้นะคะ อันนี้คือ ห้า ข้อสำคัญที่ บริษัทประกันภัยเขาจะไม่คุ้มครองนะคะ ก็ก็คือ หนึ่ง การใช้รถนอกอาณาเขตคุ้มครองนะคะ ก็คืออ่าประกันภัยเนี่ยค่ะ คุ้มครองเฉพาะในประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณซื้อประกันภัยไว้แล้วคุณแบบไม่ได้ซื้อขยายความคุ้มครองไปต่างประเทศ แล้วคุณเอารถไปใช้ต่างประเทศ แบบนี้นะคะ ประกันภัยไม่คุ้มครองนะคะ ถ้าคุณไปเกิดอุบัติเหตุ ข้อที่สอง การใช้รถในทางผิดกฎหมายนะคะ อันนี้ก็คือตรงตรงตัวเลยนะคะ ใช้รถในการ ไปก่อ คดีต่างๆที่มันผิดกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นยาเสพติด ไม่ว่าจะเป็นการปล้นนะคะ อันนี้คือประกันภัยปฏิเสธความคุ้มครองทันทีเลยนะคะ ข้อที่สามคือการใช้รถในการแข่งความเร็วนะคะ อันนี้ใช้ไปการใช้ในการเอาไปขับแข่งกันนะคะ ตั้งใจเจตนาแข่งความเร็วกันเลยนะคะ แล้วเกิดอุบัติเหตุประกันภัยไม่คุ้มครองนะคะ สี่คือการใช้ลากจูงหรือผลักดัน เว้นแต่รถที่ถูกลากจูงหรือผลักดันได้ประกันภัยไว้กับบริษัทประกันด้วย หรือเป็นรถลากจูงโดยสภาพ หรือรถที่มีระบบห้ามล้อเชื่อมโยงกันนะคะ ห้าคือความรับผิดซึ่งเกิดจากสัญญาที่ผู้ขับขี่ทำขึ้น ซึ่งถ้าไม่มีสัญญานั้น ซึ่งถ้าไม่มีสัญญานั้นแล้วความรับผิดของผู้ขับขี่จะไม่เกิดขึ้น การขับขี่บุคคล การขับขี่โดยบุคคลซึ่งในขณะขับขี่มีปริมาณแอลกอฮอล์ในเส้นเลือดเกิน ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้ก็คือเมาแล้วขับนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อก่อนนะคะ หลักเกณฑ์ของการเมาแล้วขับเนี่ยคือเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม แต่ณปัจจุบันกฎหมายออกมาแค่ ห้าสิบ มิลลิกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถ้าขับรถนะคะ แล้วดื่มมาเนี่ย ถ้าเขาเป่ามาแล้วเกินคือ ห้าสิบเอ็ด ปุ๊บเนี่ยค่ะ แล้วคุณเกิดอุบัติเหตุประกันภัยรถยนต์ไม่คุ้มครองแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญมากนะคะ ในห้าหมวดนี้ต้องทำความเข้าใจแล้วก็อธิบายลูกค้านะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ฝนมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับความรู้ของประกันภัยภาคสมัครใจไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วมาติดตามกันต่อใน อี พี ถัดไปนะคะ เป็นความรู้ประกันภัยที่จะเจาะลึกไปเรื่อยๆ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้จากคลิปพี่ฝนและสามารถที่จะทำธุรกิจประกันภัยรถยนต์ได้เลยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ